เอาละครับก็ขอนำเข้าสู่สาระธรรมในวันนี้นะครับ วันนี้มงคลข้อที่สามสิบสองพรหมจรรย์นะครับ มงคลข้อต่อไปบาลีมีชื่อว่า พรหมจริยันจะนะครับการประพฤติพรหมจรรย์นะครับ พรหมจรรย์คืออะไรนะครับท่านก็อธิบายไว้ว่าพรหมจรรย์เนี่ยเป็นความประพฤติที่ประเสริฐนะครับหรือความประพฤติของท่านผู้ประเสริฐชื่อว่าพรหมจรรย์นะครับดังนั้น ตามศัพท์ ของคำว่าพรหมจรรย์นี้ มีชื่อเรียกสภาวธรรมได้หลายประการนะครับเช่น กรณีแรกนะครับท่านบอกว่า พรหมจรรย์นี่แหละเป็นชื่อเรียกความงดเว้นจากเมถุนธรรมนะครับ ข้อหนึ่งนะครับประการแรกหมายถึง ความงดเว้นจากเมถุนธรรมก็ชื่อว่าประพฤติพรหมจรรย์ นะครับชื่อของสมณธรรมก็ชื่อว่าพรหมจรรย์นะครับหรือแม้กระทั่ง เป็นชื่อของพระพุทธศาสนาคือคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เรียกว่าพรหมจรรย์นะครับตลอดจนเป็นชื่อเรียกพระอริยมรรคอันมีองค์แปดนะครับก็เรียกว่าพรหมจรรย์เช่นกัน นะครับเราก็มาค่อยๆขยายเนื้อความนะครับในความหมายของคำว่าพรหมจรรย์ในแต่ละความหมายนะครับ ประการแรกความงดเว้นจากเมถุนธรรมเรียกว่าพรหมจรรย์นะครับอันนี้ก็ มีปรากฏอยู่ในสิกขาบทข้อสามแห่งอุโบสถศีลนะครับ ก็คืออพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปทังสมาธิยามินะครับความงดเว้นจากความประพฤติที่ไม่ใช่พรหมจรรย์นะครับก็เรียกว่าการประพฤติพรหมจรรย์ ในส่วนนี้นะครับที่มาก็คือ ปกติฆราวาสทั่วไปนะครับจะมีการสมาทานศีลห้าก็คือรักษาศีลห้านี้แหละนะครับข้อหนึ่ง เว้นจากการฆ่าสัตว์ ข้อสองเว้นจากการลักทรัพย์ข้อสามเว้นจากการประพฤติผิดในกามนะครับข้อสี่เว้นจากการพูดเท็จและก็ข้อห้าเว้นจากการดื่มสุรายาเมาเครื่องดองของเมาทั้งหลาย ดังนั้นในศีลข้อที่สามนะครับ ในของศีลห้านะครับ มุ่งเอาเฉพาะการประพฤติผิดในกามก็คือ การประพฤตินอกลูกนอกทางนะครับนอกลูกนอกทางนี่แหละนะครับเช่นไปประพฤติล่วงประเวณีในคู่ครองของคนอื่นบ้างนะครับหรือไปล่วงประเวณีใน ธิดาของผู้ที่พ่อแม่เขาไม่อนุญาตบ้างอันนี้เขาเรียกว่าเป็นศีลข้อสามนะครับงดเว้นจากการประพฤติผิดในกามแต่ว่าผู้ที่เป็นฆราวาสแล้วนะครับถ้ามีคู่ครองนะครับก็สามารถจะมี การประพฤติสัมพันธ์นะครับเรียกว่าเพศสัมพันธ์กับคู่ครองของตนได้อันนี้นะครับก็ไม่เรียกว่าผิดศีลข้อสามนะครับส่วนอพรหมจริยานี่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของอุโบสถศีล หรือเรียกว่าศีลแปดนั่นแหละนะครับ ศีลแปดนะครับในห้าข้อแรก จะคล้ายๆกับศีลห้าต่างกันที่ข้อสามนะครับ ข้อสามเนี่ยชื่อว่าอพรหมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะครับไม่ใช่กาเมสุมิจฉาจารานะครับต่างกันตรงไหน ท่านบอกว่าอพรหมจริยานี่นะครับแม้นจะเป็นสามีภรรยากันก็จริงนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการสมาทานอุโบสถศีลแล้วนะครับหรือสมาทานศีลแปดแล้ว แม้แต่คู่ครองของตนก็ประพฤติเมถุนธรรมไม่ได้นะครับ นะครับจนบางท่านนะครับก็ ป้องกัน โอกาสที่จะพลาดพลั้งนะครับก็เลยมีการ บอกว่าเออแม้แต่การจะถูกเนื้อทองต้องตัวคู่ครองหรือฝ่ายเพศตรงข้ามนี่ก็ไม่ควรเพราะว่าการถูกเนื้อต้องตัวกันจะเป็นเหตุให้เกิดกำหนัดนะครับและเดี๋ยวก็จะประพฤติล่วงพรหมจรรย์อันนี้นะครับ จากนั้นก็แปลว่าถ้าผู้ใดสามารถ ผู้ใดสามารถงดเว้นจากเมถุนธรรมนะครับ ก็เรียกว่าขณะนั้นมีการประพฤติพรหมจรรย์นะครับประพฤติพรหมจรรย์ซึ่ง เป็นความหมายที่หนึ่งของคำว่าการประพฤติพรหมจรรย์นะครับ ประการที่สอง สมณธรรม คือธรรมอันเป็นเครื่องสร้างความเป็นสมณะ ก็คือผู้สงบนั่นแหละนะครับก็เรียกว่าพรหมจรรย์นะครับอันนี้มีปรากฏแล้วนะครับอยู่ใน ประโยคภาษาบาลีนะครับขออภัย อยู่ในประโยคภาษาบาลีว่า ภัคควติโนอาวุโสพรหมจริยัง วุสติติเอวะมาวุโส แปลว่า ท่านผู้มีอายุ ท่านอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคของพวกเราหรือนะครับ ดังนั้น นะครับท่านท่านผู้มีอายุท่านประพฤติพรหมจรรย์ในพระ ผู้มีพระภาคของพวกเราอย่างนั้นหรือท่านผู้มีอายุดังนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้น ข้อปฏิบัติในไตรสิกขาสามเรียกว่าสมณธรรมนะครับดังนั้นผู้ใด มีความประพฤติในไตรสิกขาสามเรียกว่ามีการ เจริญสมณธรรมข้อนี้แหละนะครับก็คือประพฤติพรหมจรรย์ด้วยนะครับเพราะว่าพรหมจรรย์ เป็นชื่อของสิกขาสามนะครับก็ขยายความนิดนึงนะครับว่า สิกขาสามมีอะไรบ้างนะครับก็คือศีลสิกขา จิตสิกขาและก็ปัญญาสิกขานะครับก็คือศึกษาใน เรื่องของสิกขาบทนะครับเรื่องศีลเรื่องของ พระปาติโมกข์ต่างๆนะครับหรือว่าพระวินัยที่พระภิกษุต้องศึกษาให้เข้าใจนะครับให้เข้าถึงความเป็นอธิศีลก็คือศีลที่ยิ่งนั่นแหละนะครับ ส่วนจิตสิกขาหมายถึงการประพฤติปฏิบัติสมถะสมาธินี่แหละนะครับให้เข้าถึงความเป็นอธิจิตนะครับก็คือ ถ้าเป็นไปได้สำหรับผู้ที่มีอัธยาศัยทางด้านสมถะภาวนา ก็มีการประ ประพฤติปฏิบัติสมถะภาวนาจนเข้าถึงฌานนะครับเพื่ออะไร เพื่อใช้ฌานนี่แหละเป็นบาทแห่งการเจริญวิปัสสนานะครับเขาเรียกว่าจิตตสิกขาหรือเรียกว่าอธิจิตตสิกขา ส่วนปัญญาสิกขานะครับก็คือการเจริญวิปัสสนานี่แหละเข้าไปเห็นความจริงของรูปนามนะครับจนสามารถแยกรูปนามขาดออกจากกันได้แล้วก็ประพฤติกำหนด ปัจจุบันรูปนามนั่นแหละจนเข้าไปเห็นความเกิดดับเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของรูปนามอันนี้เรียกว่า เข้าถึงอธิปัญญาสิกขาดังนั้นผู้ใดปฏิบัติอยู่ในไตรสิกขาก็คือศีล สมาธิและปัญญาผู้นั้นได้ชื่อว่ากำลังประพฤติพรหมจรรย์อยู่ นะครับ ส่วนประการที่สาม พระศาสนาหรือเรียกว่าพระพุทธศาสนานี่แหละคือคำสอนทั้งหมดทั้งสิ้น ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เรียกว่าพรหมจรรย์นะครับ อันนี้ก็มีหลักฐานที่แสดงไว้นะครับก็คือ ในสมัยที่ พระผู้มีพระผู้มีพระภาคเนี่ยครับมีการรับสั่งกับมารผู้มีใจบาปอย่างนี้ว่าณตาวาหังปาปิมะปะรินิพพายิสามิยาวะเมอิหังยาวะเมอิทังพรหมจริยังณอิทันเจวะภวิสติ ผีตันเจวะวิถาริกังพาหุชันยังนะครับแปลว่า ดูก่อนมารผู้มีบาปตราบใดที่พรหมจรรย์ของเรานี้ยังไม่ตั้งมั่นยังไม่สำเร็จและยังไม่แผ่ไพศาล คนทั้งหลายส่วนมากยังไม่รู้จัก ตราบนั้นเราจักยังไม่ปรินิพพานดังนี้นะครับ เออพอพูดถึงในส่วนนี้นะครับต้องมาดูว่าใครใครคือมารนะครับ มารนี่แหละท่านมุ่งเอาพญามาราธิราชนี่แหละนะครับหรือว่า พญาปรนิมิตวสวัตตีมารนี่แหละนะครับซึ่ง เขาเป็นใคร เขาคือเทวดาผู้ปกครองเทวโลกชั้นที่หกนะครับก็คือชั้นปรนิมิตวสวัตตีนะครับก็เรียกว่านอกจากปกครองเทวโลกชั้นที่หกนะครับท่านยัง สามารถปกครองตั้งแต่เทวโลกชั้นต่ำลงมาอีกห้าชั้นตลอดจนโลกมนุษย์ นะครับทั้งหมดเลยแหละถือว่า ท่านเป็นผู้ปกครองทั้งหมดเพราะมีอำนาจมากมีฤทธิ์มากนะครับ ทีนี้ ปกติพญามารธิราชนี่ท่านก็เป็นคนดีนะนะครับเป็นผู้ทำกุศลไว้มากมายในพระพุทธศาสนาแต่ว่า ด้วยความที่ ท่านมี มัจฉริยะอยู่ข้อหนึ่งนะครับก็คือท่านหวงบริวารนะครับหวงบริวารไม่อยากให้บริวารของท่าน สูญหายไปไหนนะครับ ดังนั้น พอ พญามารนี่นะครับหรือท่านท้าวปรนิมิตวสวัตตีนี่แหละ รู้ว่าเจ้าชายสิทธัตถะจะออกบรรพชานี่แหละนะครับ ท่านก็รู้แล้วล่ะว่าถ้าพระเจ้าออกบรรพชาและตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อไหร่ นะครับพระองค์จะแสดงธรรมโปรดให้มนุษย์เทวดาพรหมทั้งหลายนี่แหละบรรลุเป็นพระอรหันต์เมื่อบรรลุอรหันต์และปรินิพพานเมื่อไหร่ นะครับบริวารของเราจะหายไปมากมายเลยนะครับ ด้วยความที่หวงบริวารเนี่ยไม่อยากให้บริวารไปปรินิพพานเนาะท่านก็เลยคอยขัดขวางการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าอยู่นะครับตั้งแต่ตอนที่ เป็นเจ้าชายสิทธัตถะนี่แหละนะครับกำลังจะเสด็จออกบรรพชา พญามารนี่แหละก็มาถึงก็บอกโอ้ยท่านจะไป ออกบวชทำไม อีกเจ็ดวันจากนี้ไปท่านก็จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอ้าวขอโทษอีกเจ็ดวันต่อจากนี้ไปท่านก็จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ผู้ปกครองโลกทั้งโลกอยู่ในเงื้อมือแล้วจะไปบวชให้เสียเวลาเปล่าทำไมนะครับด้วยความที่ พระมหาโพธิสัตว์นี้ท่านมีจุดมุ่งมั่นอันเข้มแข็งไม่มีการเปลี่ยนใจนะครับ <coughs> ท่านก็ไม่สนใจนะครับไม่สนใจ ในเรื่องของความเป็นพระเจ้าจักรพรรดินะครับพระองค์ก็ไม่แยแสแล้วก็เสด็จออกบรรพชานะครับแม่ขัดขวางครั้งแรกไม่สำเร็จเอาละ นะครับ คืนที่พระเจ้าจะ ตรัสรู้นั่นแหละนะครับพญามารทั้งหมู่กองทัพนะครับกองทัพมารนี่แหละก็แห่กันมาที่ ตรงต้นพระศรีมหาโพธิ์นี่แหละแล้วก็มาไล่ที่พระโพธิสัตว์ของเราเนาะ <coughs> ตอนนั้นยังไม่ ยังไม่ตรัสรู้นะครับ ก็มาไล่ที่บอกว่าที่นี้เป็นที่ของเราเจ้าจงลุกออกไปจากที่นี้เสียนะครับ บริวารทั้งหลายก็รู้อยู่ว่า สถานที่ทุกแห่งในโลกนี้เป็นที่ของเราทั้งหมดจริงไหม บริวารก็อวยกันนะครับจริงพระเจ้าค่ะ <coughs> เป็นที่ของท่านทั้งหมดเลยแต่การท่านลุกซะนะครับพุทธเจ้าตอนนั้นเจ้าชายสิทธัตถะก็ตรัสว่า อืม ดูก่อนสถานที่นี้แหละเป็นโพธิบัลลังก์แห่งเรานะครับเราจะตรัสรู้ใต้โพธิบัลลังก์นี้แหละนะครับ พญามารก็บอกว่าใครเป็นพยานของท่านใครเป็นพยานของท่านพระโพธิสัตว์ก็ชี้นิ้วลงไปบนพื้นนะครับ โดยบุคลาธิฐานนะท่านก็บอกว่าพระแม่ธรณีก็ ผุดออกมาจากธรณีนี้แหละแล้วก็กล่าวว่า ข้าพเจ้านี้แหละเป็นพยานของ เจ้าชายสิทธัตถะมหาโพธิสัตว์นี้นะครับท่านได้บำเพ็ญบารมีมานับชาติภพไม่ถ้วนทุกครั้งท่านก็มีการหลั่งน้ำทักษิโณทกลงบนแผ่นดินซึ่งน้ำเหล่านี้แหละเราได้เก็บไว้ในมวยผมของเราทั้งสิ้นนะครับว่าแล้วนะครับ ท่านก็แม่ธรณีก็บีบมวยผมจนน้ำเหล่านั้นแหละนะครับไหลท่วมกองทัพพญามารแตกพ่ายไปหมดเลยนะครับ <coughs> ก็เรียกว่า พญามารก็พ่ายแพ้ไปนะครับในครั้งนั้นไม่สำเร็จนะครับ หลังจาก พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วนะครับพญามารก็กลับไปนั่งร้องไห้อยู่ที่เทวโลกนั่นแหละนะครับนั่งเสียใจว่าขัดขวางการตรัสรู้พระเจ้าไม่สำเร็จ ธิดาพญามารสามตนก็บอกว่าอืมท่านพ่อไม่ต้องห่วงหรอก ผู้ชายที่ไหนก็ไม่สามารถรอดจากเงื้อมือของลูกๆได้อาสาไป นะไปยั่วยวนพระพุทธเจ้านะครับ ก็มาแปลงกายเป็นหญิง อายุกลางคนบ้างสาวกลางคนบ้างรุ่นรุ่นบ้างนะครับเพราะว่ากะว่าผู้ชายบางคนอาจจะมีอัธยาศัยชอบคนสูงวัยนิดนึงชอบวัยกลางคนหรือชอบสาวรุ่นรุ่นนะครับก็อาจจะมีจิตหวั่นไหวได้นะครับแต่หารู้ไม่ตอนนั้นพระเจ้าตรัสรู้แล้วนะครับสิ้นและซึ่ง อาสวะกิเลสทั้งหลายไม่ว่าจะเต้นรำยั่วยวนอย่างไรก็ไม่มีผลกับพระพุทธองค์ <coughs> นะครับจนพระองค์เนี่ยไล่ธิดามารทั้งสามกลับไปนะครับ ก็เรียกว่าไม่สำเร็จอีกแล้วนะครับ หลังจากพระเจ้าตรัสรู้ได้ไม่นานนะครับพญามารก็นี่แหละนะครับมาทูลอาราธนาให้พระพุทธเจ้าปรินิพพานเสียนะครับอ้าวข้าแต่พระองค์ในเมื่อท่านก็ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ขอเชิญท่านปรินิพพานเสียบัดนี้เถิดนะครับโอ้โห มาถึงนะครับจะนิมนต์ให้ปรินิพพานเลยนะครับ พระเจ้าก็ได้ตรัสอย่างนี้แหละนะครับว่าดูก่อนมารผู้มีบาป ตราบใดที่พรหมจรรย์คือศาสนานะครับพระศาสนาของตถาคต ยังไม่ตั้งมั่นยังไม่แผ่ไพศาล ตราบใดที่สาวกของตถาคตยังไม่สามารถข่มปรวาทีได้ ตราบนั้นตถาคตจักยังไม่ปรินิพพานนะครับก็คือ ตราบใดที่พระศาสนายังไม่ตั้งมั่นนะครับไม่แพร่หลายคนไม่เอ่อไม่เรียกว่าไม่กว้างขวางนะครับแล้วก็พระสาวกเนี่ยยังไม่มีปัญญาไม่มียังไม่มีความสามารถ พอที่จะไป ต่อกรกับพวกปรวาทีก็คือพวกลัทธิอื่นๆนะครับก็คือไม่สามารถ จะเอาพระธรรมเนี่ยไปแสดงเพื่อแก้คำกล่าวคำ กล่าวหาต่างๆของลัทธิอื่นๆศาสนาอื่นๆได้นี่แหละนะครับตถาคตจักยังไม่ปรินิพพานนะครับ ก็คือต้องรอจนศาสนาตั้งมั่นก่อนนะครับแล้วก็ ศาสนาแผ่ไพศาลแล้วก็พระสาวกเนี่ยมีปัญญามากนะครับสามารถตัดต่อกรกับ พวกเดรัจฉีเรียกว่าปรวาทีได้นะครับ ตถาคตจึงจะปรินิพพานนะ มารก็ ถอยกลับไปอีกแล้วไม่สำเร็จนะครับไม่สำเร็จนะครับในส่วนนี้แหละที่บอกว่า พรหมจรรย์ของเรานี้คือพระศาสนานะครับ จนครั้งสุดท้ายนะครับครั้งสุดท้าย เมื่อพระเจ้า นะครับเผยแผ่พระธรรม กว้างขวางแล้วไพศาลแล้วนะครับมีคนรู้จักกันมากมายแล้วแล้วก็ พระสาวกก็มีปัญญามากนะครับ เรียกว่าพระสาวกจำนวนมากนะครับได้ปฏิสัมภิทาญาณมีปัญญาแตกฉานในอรรถในธรรมในนิรุตนะครับแล้วก็ในปฏิภาณปฏิสัมภิทานี้แหละสามารถต่อกรกับเจ้าลัทธิต่างๆ สามารถแก้ไขปัญหาด้วยเหตุด้วยผลจน เจ้าลัทธิต่างๆเนี่ย ล่าถอยกันไปแล้วนะครับ ก็ผ่านไปจน พระพุทธองค์พระชนมายุก็กำลังจะเต็มแปดสิบนี่แหละนะครับ พญามารก็มาอีกแล้วนะครับบอกว่าข้าแต่พระพุทธองค์บัดนี้พระศาสนาของพระองค์ก็แผ่ไพศาลแล้ว คนส่วนมากก็รู้จักพระพุทธศาสนาของพระองค์แล้ว พระสาวกของพระองค์ก็มีปัญญามากสามารถปราบพวกปรวาทีพวกเดรัจฉีได้แล้วถึงเวลาแล้วที่พระพุทธองค์ควรจะปรินิพพานได้แล้วพระเจ้าข้าก็คือมาทวงสัญญานะครับมาทวงสัญญา นะครับ ซึ่ง ก็เป็นจริงดังที่พญามารว่านะครับ ก็คือทุกอย่างครบถ้วนตามเงื่อนไขแล้วนะครับ พระองค์ก็เลยตรัสว่าดูก่อน นะครับมารผู้ใจบาป อย่าขวนขวายให้มากนักเลยนะครับอย่าขวนขวายก็คือขวนขวายเรื่องการจะมาอาราธนาให้ผู้เจ้าปรินิพพานนะครับ จากนี้ไปอีกสามเดือน ตถาคตจักเข้าสู่ปรินิพพานนะครับโอ้โหพอตัดแค่นี้นะครับแผ่นดินไหวสั่นสะเทือนเลยนะครับอันนี้ก็เรียกว่า เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ พญามารนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องที่ พรหมจรรย์ชื่อว่าเป็นชื่อของพระศาสนานะครับ ดังนั้นทุกวันนี้นะครับพรหมจรรย์คือพระศาสนาแม้พระเจ้าจะปรินิพพานไปแล้วนะครับแต่พรหมจรรย์คือพระพุทธศาสนา ทางด้านปริยัติและปฏิบัติยังอยู่ครบถ้วนเลยนะครับดังนั้นถ้าพวกเรามีโอกาสก็ มาศึกษาเล่าเรียนกันนะครับในเรื่องของพระวินัยบ้างพระสูตรบ้างพระอภิธรรมบ้างก็คือในพระไตรปิฎกนี่แหละนะครับโดยเฉพาะ ทางมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามเนี่ยนะครับจะเน้นเรื่องการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักนะครับท่านก็ มีโอกาสก็ไม่เปิดเรียนก็มาฟังกันมาเป็นนักศึกษาในมูลนิธิได้นะครับระหว่างนี้ ท่านก็เรียนทาง YouTube กันไปพลางๆหรือทางไปรษณีย์ก็ได้ นะครับ นอกจากนั้น นะครับเรื่องของพรหมจรรย์ยังเป็นชื่อของพระอริยมรรคมีองค์แปดด้วยเนาะ นะครับก็เรียกว่าพรหมจรรย์เหมือนกันก็คือเรียกว่ามัคคะพรหมจรรย์นะครับอย่างที่พระองค์ตรัสไว้ว่า อายะเมวะโขภิกขเว อริยะ อริโยอัตถังคิโกมัคโคพรหมจริยัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระอริยมรรคมีองค์แปดนั่นเองชื่อว่าพรหมจรรย์ดังนี้นะครับ ดังนั้นเรื่องของพระอริยมรรคมีองค์แปดนะครับเรียกว่าพรหมจรรย์เนี่ยจะจัดอยู่ในมงคลข้อต่อไปก็คือการเห็นอริยสัจทั้งหลายซึ่งจะนำมาเสนอ ในวันอังคารหน้านะครับก็ติดตามกันนะครับเรื่องของการเห็นอริยสัจนี่ มีเนื้อหาที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ดังนั้น ก็พึงทราบว่าเพราะเหตุที่มรรคพรหมจรรย์นะครับสงเคราะห์เข้าในเรื่องของการเห็นอริยสัจในที่จะแสดงในครั้งหน้าครับเกี่ยวกับเรื่องของอริยมรรคโดยตรงฉะนั้น พรหมจรรย์ที่เกี่ยวเนื่องกับมงคลข้อที่สามสิบสองนี้นะครับก็เป็นพรหมจรรย์ข้อที่เหลือนั่นแหละก็คือ เป็นชื่อของการงดเว้นจากเมถุนธรรม นะครับหนึ่ง เป็นชื่อของสมณธรรมคือไตรสิกขาหนึ่งและก็เป็นชื่อของพระศาสนาทั้งสิ้นอีกหนึ่ง ก็พรหมจรรย์เหล่านี้แหละชื่อว่ามงคล ก็เพราะเป็นเหตุแห่งการบรรลุคุณวิเศษนานาประการยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับก็ จบ มงคลข้อที่สามสิบสองนะครับ ในเนื้อหาของมงคลข้อต่อไปก็ติดตามรับฟังกันได้ ในวันอังคารหน้านะครับท่านที่มีข้อสงสัยใดๆโทรมาหลังรายการได้ที่กระผมเทพฤทธิ์ สาธิตการมณีนะครับศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สาม สาม แปด ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ